ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีสิงห์นะครับซินแสหมิงอยากจะบอกให้ฟังแบบนี้ว่าในช่วงเดือนมิถุนายนตรงนี้นั้น ดาวในเรื่องของการเงินของคุณนะครับขยับดีขึ้น นะครับแต่มันก็มีรายจ่ายรออยู่เยอะเหลือเกิน นะครับถึงแม้จะขยับดีขึ้นแต่มีรายจ่ายรออยู่เยอะเหลือเกินฉะนั้นซินแสหมิงอยากจะบอกด้วยว่าขอให้คุณบริหารการเงินให้ดีครับในช่วงเดือน มิถุนายนตรงนี้เผลอไผลนะครับบริหารผิดบริหารถูกแย่งข้าวหมาแดกได้ง่ายๆทำไมผมถึงต้องบอกแบบนี้ ดาวการเงินน่ะมันเดินดีอยู่แต่มันเดินไปสัมพันธ์อยู่กับดาวราหู นะครับระมัดระวังเรื่องการถูกหลอกระมัดระวังต้องเอาเงินไปใช้จ่ายกับเรื่องที่เรียกว่าเป็นไฟบังคับ บางคนก็ไปมีเรื่องจุกจิกอะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามาไม่รู้ต้องใช้เงินเข้าไปแก้ปัญหา นี่คือชาวลัคนาราศีสิงห์กับชะตาชีวิตในช่วงเดือนเมษายนช่วงเดือนมิถุนายนที่ผมพูดให้ฟังไว้ตรงนี้นะครับ อย่างไรก็ดีครับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงเดือนมิถุนายนตรงนี้นั้น เห็นได้ชัดๆอย่างหนึ่งคือดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนลัคนาของคุณโคจรไปอยู่ในภพการงาน แสดงว่ามันต้องมีเรื่องให้จัดการในเรื่องการงานอยู่เสมอนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกและเป็นการจัดการที่คุณจะสามารถทำมันรันมันให้มีความสำเร็จแม้ความสำเร็จอันนี้นั้นมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งแต่อย่างไรก็ดีชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นเป็นคนที่มีน้ำอดน้ำทนและมีอีโก้สูงอยู่แล้วจะเอ่ยปากขอคำช่วยเหลือกับใครนั้นเป็นเรื่องยากบางอย่างที่ทำให้เสร็จได้ด้วยตัวเองก็อยากจะทำเหตุผลเพราะว่าไม่ค่อยอยากจะขอร้องให้ใครมาช่วยนั่นเอง อีกอย่างหนึ่งสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับผมขอแยกแยะให้ฟังดังต่อไปนี้ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีสิงห์แล้วอยากจะเล่นหุ้นหรือคุณเล่นอยู่แล้วช่วงเดือน มิถุนายนเดือนนี้สังเกตให้ดีครับ มันจะได้อะไรบางอย่างแบบบังเอิญบังเอิญเหมือนผีจับยัดเลยหรือจู่ๆมันมีอะไรที่มันเป็นลางมาบอกคุณเป็นเซนส์หรือลางสังหรณ์อะไรสักอย่างมาบอกคุณแล้วคุณทำไปตามนั้นแล้วกลับได้เงินขึ้นมาแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเดือนนี้ดาวการเงินขึ้นขึ้นลงลงอยู่มากหาได้มากจริงแต่รายจ่ายก็รออยู่เพียบเช่นกันสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ อย่ากันนั้นเลยอย่ากันนั้นเลยนะครับดาว เสาร์และดาวพฤหัสยังคงโคจรอยู่ในภพอริ การขัดแย้งกับใครที่มี power กว่านั้นเป็นเรื่องที่คุณต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง ชาวลัคนาราศีสิงห์ใครที่มีปัญหาจุกจิกเรื่องกฎหมายเรื่องคดีความอยู่ นะครับต้องใช้สติปัญญานะครับอย่าไปลำพองตัวเองว่าทุกอย่างคุณสามารถจัดการได้สำเร็จบางอย่างคุณอาจต้องให้คนช่วยบางอย่างคุณอาจจะต้องหาคนมาเป็นแนวร่วมจำเป็นต้องทำเพื่อให้ปัญหาต่างๆมันคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี อันนี้ผมยังรวมความไปถึงในเรื่องของการประสานงานต่างๆกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ หรือการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของงานอะไรสักอย่างหนึ่งจำเป็นที่จะต้องมีตัวช่วยในช่วงเดือน มิถุนายนตรงนี้ อย่างไรก็ดีครับดาวเสาร์และดาวพฤหัสที่อยู่ในภพอริตรงนี้นั้นยังจะแปลความหมายถึงปากเสียงจุกจิกกับบุคคลในครอบครัว ปากเสียงจุกจิกกับบุคคลในครอบครัวบางอย่างเป็นเรื่องของผลประโยชน์ไม่เข้าใครออกใครคุณอาจจะมีปัญหาขัดแย้งกับพี่น้องหรือปัญหาจุกจิกกับคนในครอบครัวก็เป็นไปได้ในช่วงเดือนมิถุนายนตรงนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น ดาวความรักของคุณยังคงโคจรอยู่ในภพลาภะแล้วในช่วงเดือนมิถุนายนตรงนี้นั้นมันมีดาวอีก2ดวงคือดาวพุธและดาวศุกร์เข้ามาอยู่ในรอบวงโคจรเดียวกันกับดาวราหู ชาวลัคนาราศีสิงห์มีเสน่ห์ทีเดียวครับแต่ช่วงเดือนนี้คือช่วงเดือน มิถุนายนคุณดูให้ดีสังเกตให้ดีครับไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือเป็นหญิงชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงเดือนนี้มีเสน่ห์มากและมันก็เป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดคนหลากหลายรูปแบบเข้ามาคนปกติโสดๆก็มีหรือคนที่มีเจ้าของก็มีแล้วแปลกที่สุดครับชาวลัคนาราศีสิงห์จริงๆแล้วเป็นคนที่หยิ่งและมีอีโก้ในตัวเองสูงแต่กลับกลายเป็นว่าเดือนนี้คุณอาจจะเผลอใจไปรักใครคนใดคนหนึ่งที่เขามีเจ้าของอยู่หรือเขายังมีพันธะอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งคุณก็รู้ทั้งรู้มันก้ำกึ่งกันระหว่างความถูกใจกับความถูกต้อง ท้ายที่สุดแล้วชาวลัคนาราศีสิงห์คุณคงจะต้องใช้วิจารณญาณอย่างสูงในช่วงเดือนนี้เพราะว่ามันจะมีคนที่มีเจ้าของแล้วมาถูกใจคุณหรือในทางกลับกันคุณอาจจะไปถูกใจเขาก็ได้ในช่วงเดือนนี้กับสภาวะของดาวแบบนี้รอบวงโคจรแบบนี้โอกาสที่จะมีสัมพันธ์กันลึกซึ้งแบบไม่คาดคิดนั้นมีสูงมากผมบอกกับชาวสิงห์ไว้ตรงๆให้ชัดเจนเต็มสองรูหูตรงนี้ นะ <laughs> ครับ ก็ดาวมันเดินแบบนี้แหละครับมันจะแปลความหมายเป็นอย่างไรได้แล้วดาวอีกดวงหนึ่ง ที่เข้ามามีบทบาทมากคือดาวอังคาร ดาวอังคารมันเล็งลัคนาราศีสิงห์อยู่บางครั้งอารมณ์มันเหนือเหตุผลความต้องการมันเหนือเหตุผลนะครับแต่อังคารตัวนี้ที่อยู่ในภพตรงนี้นั้นก็ระมัดระวังนิดนึงอังคารมันเป็นบาปพระเคราะห์อะไรก็ตามในช่วงนี้มันจะมาด้วยเรื่องของอารมณ์บัญชาการหมดเลยเหตุผลบางทีแทบจะไม่ต้องคุยกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงเดือนมิถุนายนตรงนี้ สุขภาพร่างกายเป็นอีกอย่างหนึ่งที่สิงห์จะต้องระมัดระวังนะครับอย่าทำอะไรหักโหมเกินไปใครที่เป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ที่ต้องเดินทางบ่อยๆดาวอังคารเล็งลักตรงนี้อย่าไปขับรถเร็ว นะครับแล้วก็อีกเรื่องที่ต้องระวังคืออย่าเอายวดยานพาหนะของเราไปให้ใครยืมใช้ไม่เช่นนั้นแล้วเดี๋ยวเขาจะไปทำความเสียหายกลับมาและนี่คือชาวลัคนาราศีสิงห์ แถมให้อีกนิดนึงนะครับเรื่องการเงินนะตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงได้มาเอาหมดไปได้มาตรงนี้เอาใช้ตรงนู้นไปโอ้มันเป็นช่วงการขึ้นขึ้นลงลงแต่คุณก็ยังสามารถที่จะจัดการมันได้อยู่ดี นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเรื่องความรักดาวเข้ามาอบอวลอย่างมาก <laughs> หอมกลิ่นขาวสวาดอย่างมากสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงเดือน มิถุนายน 2563 นะครับกับกระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศดายุนาคทองหรือที่รู้จักกันในนามซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยวันนี้ลาไปก่อนครับไปก่อนแม่สาวน้อยสวัสดีครับ
ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ยิ่งฟังยิ่งดวงดี